เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุชุดที่ ห้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาต่อกับข้อ สิบเก้า กันเลย ข้อ สิบเก้า นะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นลำดับที่ถูกต้องของกลไกการรักษาสมดุลของร่างกายเมื่อร่างกายขาดน้ำค่ะ กอไก่ หน่วยไตดูดน้ำกลับเข้าสู่กระแสเลือด ขอไข่ เกิดกระแสประสาทไปที่สมองส่วนไฮโปทาลามัส ไปกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนท้าย คอควาย เลือดเข้มข้นขึ้น ความดันเลือดต่ำ และงองูนะคะ ต่อมใต้สมองส่วนท้ายถูกกระตุ้นให้มีการหลั่งฮอร์โมน อ่ะ โดย choice หนึ่งถึง choice ห้านะคะ ก็จะเป็นการเรียงลำดับกอไก่ถึงงองูที่สลับกันเนอะ อ่ะ ข้อนี้นะคะ หน้าที่ของเราเนี่ยคือ เราต้องมาเรียงลำดับเหตุการณ์ให้ถูกต้องค่ะ โดย เอ่อ เรียงลำดับกลไกนะคะ ที่จะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายเกิดการขาดน้ำนั่นเอง อ่ะ เรามาดูกอไก่ถึงคอควายกันเลยนะคะ ขออภัยค่ะ มาดูกอไก่ถึงงองู อ่ะ ก็คือพอร่างกายเราขาดน้ำใช่ไหม ร่างกายขาดน้ำเนี่ย อันดับแรกเหตุการณ์อันดับแรกที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือข้อคอควาย คือเลือดเนี่ยมันก็จะเข้มข้นขึ้น เพราะว่าร่างกายในร่างกายเรามีน้ำน้อยลง เลือดจะเข้มข้นขึ้น ทำให้ความดันเลือดเนี่ยมันต่ำ ทีนี้ ร่างกายเนี่ยก็จะสามารถ รับรู้ได้แล้วว่ามันเกิดความผิดปกติขึ้น ความดันเลือดมันต่ำ มันก็จะเกิดการส่งกระแสประสาทค่ะ ไปที่สมองไฮโปทาลามัส อ่ะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ในข้อขอไข่คือจะเกิดจะเกิดกระแสประสาทนะคะ ส่งไปยังสมองส่วนไฮโปทาลามัส หลังจากนั้นกระแสประสาทเนี่ยก็จะไปกระตุ้น ต่อมใต้สมองส่วนท้ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเกิดเหตุการณ์ในข้ององูคือ ต่อมใต้สมองส่วนท้ายค่ะ จะถูกกระตุ้นให้มีการหลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่ง ซึ่งฮอร์โมนชนิดนั้นเนี่ยก็คือฮอร์โมน เอ ดี เอช นั่นเอง ฮอร์โมน เอ ดี เอช เนี่ยจะทำหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการดูดน้ำกลับเข้าสู่ร่างกาย เป็นการรักษาสมดุลน้ำในร่างกายนั่นเอง อ่ะ พอมีการหลั่งฮอร์โมน เอ ดี เอช แล้วใช่ไหม เอ ดี เอช เนี่ยก็จะทำให้หน่วยไตนะคะ ดูดน้ำกลับเข้าสู่กระแสเลือดนั่นเอง พอหน่วยไตดูดน้ำกลับเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บ ก็เลยทำให้มีน้ำในร่างกายมากขึ้นนะคะ ความดันเลือดเนี่ยก็จะกลับมาปกติ อ่ะ เลือดความเข้มข้นเลือดก็จะกลับมาปกติ และความดันเลือดก็จะเป็นปกตินั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ เหล่านี้เนี่ยที่พี่เล่าเล่าไปให้ฟังเนี่ยก็คือ กลไกที่จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อร่างกายขาดน้ำนั่นเอง ทวนกันอีกรอบนะคะ เมื่อร่างกายขาดน้ำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรกก็คือ เลือดจะเข้มข้นขึ้น ความดันเลือดจะต่ำ หลังจากนั้นนะคะ ร่างกายรับรู้ได้แล้ว ก็จะเกิดกระแสประสาทค่ะ ส่งไปยังไฮโปทาลามัส แล้วไปกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนท้ายทำให้สมองส่วนท้ายเนี่ยมีการกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน เอ ดี เอช ออกมา เอ ดี เอช เนี่ยก็จะไปทำให้หน่วยไตอ่ะดูดน้ำกลับเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ความเข้มข้นของเลือดเนี่ยเป็นปกติและความดันเลือดกลับเข้าสู่สภาวะปกตินั่นเอง ดังนั้นนะคะ เรียงเรียงลำดับแล้วเนี่ยมันจะเป็นคอควาย ขอไข่ งองู และกอไก่ตามลำดับ ซึ่งก็ตรงกับในช้อยข้อ สาม นั่นเองค่ะ ดังนั้นสำหรับข้อ สิบเก้า จึงตอบช้อยข้อ สาม นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน เพราะดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม